สวัสดีแฟนเพจ Facebook กาบอลนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมอาจารย์อู๋อุดมศักดิ์นะครับ ในคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็คงจะไปว่ากันที่คู่ที่น่าสนใจนะครับ1คู่ในฟุตบอลบุนเดสลีกานะครับบาเยิร์นมิวนิกจะพบกับโวล์ฟบวร์กนะครับก็จะมีถ่ายทอดทาง PPTV นะครับเล่นกันคืนวันอาทิตย์นะครับ สำหรับบาเยิร์นก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเกมนัดสัปดาห์ล่าสุดนี่ อัดแฟรงก์เฟิร์ตมานะครับ 6-1 เละเทะเลยนะครับฟอร์มดีมากๆนะครับแล้วก็คว้าแชมป์ ซูเปอร์คัพของเยอรมันไปเรียบร้อยนะครับทางด้านของบาเยิร์นก็ยังเป็นตัวเดิมๆนะครับที่เจ็บยาวอยู่นะครับเอริกมักซิมชูโปโมติงนะครับ ทางด้านของกอเรสกาบูนาซาเจ็บเหมือนเดิมนะครับตัวผู้เล่นชั่วโมงนี้กำลังดีนะครับก็คงจะไม่ปรับเปลี่ยนอะไรครับประตูเป็นนอยเออร์เหมือนเดิมครับแนวรับหลัง4คนนะครับขวาเป็นปาวาครับคู่กลางอูบาเมกาโนจับคู่กับแอนองเดสซ้ายอัลฟองโซเดวิสนะครับคู่กลางครับคิมมิชกับทางด้านของซาบิเซอร์นะครับแล้วก็3แนวรุกข้างหน้า นารีมูลเลอร์จามามูเซียล่าแล้วก็หน้าเป้าเป็นมาเน่เหมือนเดิมนะครับก็คงจะไม่ปรับอะไรครับนาเกลมันเพราะว่าผลงานกำลังดีแล้วก็ทุกคนกำลังถือว่าเข้าขาแล้วก็ลงตัวกันดีนะครับในขณะที่ทีมเยือนโวล์ฟบวกนะครับก็ตัวสำคัญนะครับตัวเก่าของทีมแล้วก็ตัวหลักด้วยครับเจ็บทั้งคู่ครับยานิกแกหาดแล้วก็รวมไปถึงตัวรุกข้างหน้าอย่างโยนาสวินนะครับเจ็บทั้งคู่นะครับมีปัญหาแน่นอนครับโค้ชนิโกโควัตปวดหัวแน่ๆนะครับก็สำหรับ รายชื่อผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะลงครับประตูเป็นโคเอนคาซิลนะครับเหมือนเดิมครับแนวรับ4คนนะครับทางด้านของลิเดอร์บาคูรักซองมาครัวนะครับเซบาสเตียนบอร์ดนาวแล้วก็ ฟานเดอร์เฟนนะครับส่วน3กองกลางครับกีลาโวกีมาร์คอาโนแล้วก็ทางด้านของสเวนเบิร์กนะครับเป็น3ประสานนะครับส่วน3กองหน้าครับพาทริกวิมเมอร์ลูคัสเมชาแล้วก็โอมามามูดนะครับเป็น3ประสานด้านหน้านะครับก็ถือว่าคู่นี้เนี่ยเป็นเหมือนงูเหลือมกับเชือกกล้วยเลยครับเพราะว่า เวลาเจอกันทีไรเสร็จบาเยิร์นทุกทีนะครับแล้วก็ที่สำคัญ บาเยิร์นเล่นในบ้านนะครับไม่เคยแพ้ให้กับทางด้านของโวล์ฟบวกเลยนะครับชนะ 23 แล้วก็เสมอ 2 เกมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มาเยือนทีไรในโวล์ฟบวกมาให้ทุบตลอดนะครับแล้วก็ยิงเงินเยอะด้วยนะครับคู่นี้นะครับส่วนทางฝั่งของ เมชาเองก็มีปัญหานะครับเกมเยือนยิงได้ตลอดแต่เกม ในบ้านเนี่ยยิงไม่ได้มา โดยเฉพาะในบุนเดสเนี่ยตั้งแต่พฤศจิ เมื่อปี 2021 นะครับถือว่าสถิติที่น่าปวดหัวครับเป็นรองเยอะทีเดียวนะครับบาเยิร์นโชว์ฟอร์มดีนะครับแล้วก็ตัวรุกหลายๆคนนะครับกำลังเข้าขากันมากโดยเฉพาะสามประสานด้านหน้านะครับมุลเลอร์มูเซล่านาบรีแล้วก็หน้าเป้าอย่างมาเน่โอ้โหถือว่าน่ากลัวมากๆครับโดยเฉพาะโวบวกมาแบบไม่ฟูด้วยนะครับไม่มีตัวรุกอย่างโยนาสวินแล้วก็ตัวเก่าอย่างแกหาที่เล่นได้ดีเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับดูแล้ววันนี้น่าจะเละเลยครับ ไม่น่าจะต้านทานไหวครับโวบวกน่าจะโดนบาเยิร์นถล่มไปนะครับก็ประมาณนี้ครับเชื่อเหลือเกินว่าบาเยิร์นยังถล่มโวบวกได้นะครับนะครับวันนี้ ลากันไปก่อนแล้วครับสำหรับจารอู๋อุดมศักดิ์นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ